โอเคก็กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเควันนี้พี่จะกับ TXT 7200อีกแล้วทุกคนจะถามว่าทำไมลงคลิปบ่อยจังเดี๋ยวก็มันก็จะไม่ได้ลงอีกแล้วโอเคผมก็เลยต้องลงบ่อยๆนิดนึงนะเดี๋ยววันศุกร์กับวันเสาร์อะไรประมาณนี้แหลกมาก วันนี้ก็เวลาประมาณ4 ทุ่มแล้วโอเค วันนี้ผมจะมาเล่นหมาเทพนั่นเอง ที่แบบผมได้ทำไปใน EP ที่แล้ว ก็1%นะผมจะ prepare ของละ แป๊บนึง ของ ที่วะ จะมาพามาเล่นหมาเทพนะ โอเค เอ้าไม่ได้อยู่ในนกยักษ์เหรอ เป็นฝากหัวฟ้าไว้ก่อน น่าจะอยู่ในเจ้ากีก้าหรือไม่ก็ทีเล็ก หรืออาจจะสไปโน อันนี้ไข่กีก้าไม่ใช่ นี่ไง โอเค นี่พวกก็จะมา พาไอ้เจ้าหมาผมไปขี่นะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าเพื่อจะไปเจออะไรมั่งด้วยเพราะหมาผมโคตรเทพเลยนะ คือแบบสามารถจับสัตว์ได้แต่ผมจะต้องแบบไปทำ นู่นนี่นี่นั่นด้วยโอเค ไฟเบอร์แล้วก็หนัง ใส่เข้าไปก่อน โอเค ต้องการหมวกอ่ะ โอเค โล่ นี่ก็จะทิ้งไปเอานี่เก็บมานะท่านผู้ชม โอเค แล้วก็เอาลูกปืนมาหน่อยสัก อันหนึ่ง เอาอันนี้มาสองอัน สองอัน เอานี่มาหมดเลยก็ได้ โอเค นะ เตรียมเอาไว้ ปืนผมมี2กระบอกนะท่านผู้ชมโอเคแล้วก็จะไม่ค่อยเตรียมของอะไรไปมากเพราะเดี๋ยวหมามันน้ำหนักเดี๋ยวมันรับน้ำหนักไม่พอนะ โอเค แป๊บนึงขอเตรียมอาหารไปก่อน โอเค โอเค นี่เหลือหนึ่ง ember เนี่ยเก็บตั้งนาน โอเค โอ้โห ของหนักเลย โอเค ให้มันฝากของที่กิน เอาไปชุดเกราะแล้วกัน โล่เดี๋ยวผมเอาเก็บไว้ก่อน โล่หนักก็ได้ มียาคูณ 10ด้วย เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ก็เอามาใส่เข้าไปโอเค แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้ว ใช่เปล่าวะ เชิญโขบเชิญโขบ โอเคแล้วก็ อีก จำไม่ได้ โอเค อะไรอีก อันนี้เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ คือส่วนใหญ่มันก็ต้องจำเป็นหมดนะ ตอนนี้เก็บแล้วกันเข้าไปหาฟาร์ม โอเค น่าจะเบาพอแล้ว โอเค มีอะไรอีกวะ ปืน โอเค แล้วก็ แป๊บนึงผมขอจัดของก่อน มา นี่แต่ลูกธนูเหล็กไม่มีว่ะ เดี๋ยวผมเอาธนูเหล็กเก็บไว้ก็ได้ แต่ใช้คอโบนะ เพราะปกติคือแบบผมก็ไม่อยากใช้อยู่แล้วมัน เพราะมันยากนะในการคราฟ ผมไม่ใช้แล้วกัน โอเค มา ครับก่อน โอเค เตรียมพร้อมที่จะไปก็ประมาณ5 นาทีเสร็จ ไม่ค่อยเท่ว่ะ ต้องใส่ skin มี skin อะไรบ้างวะ อันนี้ไม่น่าจะเข้าสามเขา มันดูแปลกๆอะท่านผู้ชม เอา ใช่ เออเท่ไปอีกแบบเลย โอเคมาเดี๋ยวพ่อจะไปออกล่าแล้วกัน โอเค damage ก็แรงใช้ได้นะ ถ้าอยู่กันเป็นฝูงนี่โอ้โหคือแบบโหดมาก ไม่มีท่าเลยนะตอนนี้ โอเค ถ้ามีก็ต้องอยู่กันเป็นฝูงมันจะ หอนด้วยนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวตัวนี้ขออัพไปก่อน เอาเป็นเลือดอย่างเดียวนะตัวนี้คือต้องเน้นเลือดเอาไว้ อ่ะได้อีกขั้นหนึ่งโอ้ กดแล้ววะ แต่ที่รู้ดูโฆษณา โอเค ได้เวลคูณ2มา โอเคเลือด2,000พอดี ไปเลย หามีชุดก่อเหล็กน่าจะโหดอยู่นะ โอเค เดี๋ยวไม่กี่นาทีนี่แหละ โดโดเทียวตายเลย โอเค อันโลของจะตาย วิวปกติจะขึ้นเร็วกว่านี้ไม่ใช่เหรอ กระโดดงาบกระโดดงาบ โอเค ไปหนึ่ง ผมขอลองดูหลายๆอย่างก่อน โอเคเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำหนักก่อนแล้วกัน น้ำหนักประมาณสัก300กำลังดี เสียงน่ารักมากครับโอเค ไปกับเต่าต่อ stamina ให้มาเยอะอยู่แล้วนะ เจ็บนะ โอ้จับทีประมาณ70แรงกว่า70อะเอา โอเคไปไฟกับสามเขาต่อ คือแบบ stamina ให้มันตั้ง700แรงมากแรงมาก ตัดประมาณ90ถ้าตัดจากสามเขา90นะท่านผู้ชม โอเค ไปต่อ เดี๋ยวสู้กับตัวพวกนี้ไปก่อนนะ คือแบบไม่มีใครตีเอาเปิดเลือดดู คือตีไม่เข้าเลยนะพอมีหมวกอันเนี้ย โอเค สำหรับคนไง เดี๋ยวใส่หมวกให้มัน มันมีบวก100พลังป้องกันตั้ง200เออ คือมันยังไงอ่ะเออ โอเค อัด damage ไปมาก <coughs> โอเค เออตามจริงมันก็คุ้มในการจับนะ โคตรดีด้วย ดีกว่าแนวเสาตัวใหญ่ ถ้าใครจับหมาป่าตอนนี้ก็ขอให้แนะนำจับในด่านถ้ำของ เขาเรียกว่า ถ้ำเยติไปก่อนนะ เพราะมัน เออจับเยติ เห็นไหม กัดสองสามทีตาย โอเค หมดอะเออ เออให้ตัวนี้เออตัวนี้แน่ลอง มาแล้วเปิดด้วยปืนก๊อกก่อน มามามา กระโดดกัดไปหูไม่โดนว่ะ กัดธรรมดากัดธรรมดากัดธรรมดาปุ๊บงับไป อืมอืมโอเค ถ้าเจออัลฟานี่จะไหวปะวะเนี่ยน่าจะไหวนะเออ กระโดดงับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายโอ้ยเอ้ยได้ว่ะได้ว่ะ โหดว่ะโหดว่ะ อัพเลือดไปก่อนจังหวะนี้ น่ารักมาก เสียงโคตรน่ารักครับท่านผู้ชม โอเค มา วันนี้เอาตัวเอ็มมาเพื่อจะได้ดูเวลาไง ตัวจริงมันเหมือนก็ดูเวลาได้มันยากนะท่านผู้ชม ปุ๊บ เดี๋ยวจัดการแรปเตอร์นะ โอเค แป๊บนึงขอให้มันตัวตีก่อน มา เปิดก่อนโอ้ยแล้วเนี่ย อืมอืมอืม วิ่งหนีวิ่งหนี เอามาปุ๊บ กระโดดกัดไม่โดน มาดิมาดิโอ้โห โหดมากโหดมากโอ้ฟาร์มหนังอย่างดีเลยท่านผู้ชม โอเค ทิ้งเนื้อไปก่อน โอเค โหยกัดสาบเขาตายตัวแล้ววะ โอเค กระโดดขย้ำ ปุ๊บ แตก double kill โอเค ดีใช้ได้ดีใช้ได้ โอ้ยขี้ โอเคตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเลยมากนะปีนเขาก็ปีนได้โอเค ใช้จับกิฟฟินได้นะตัวนี้โอเค แต่พอดีเรื่องผมยังไม่ถึงมันเลยจับไม่ได้มันไม่เคารพนะแล้วแถมผมล้างบางเจ้าเผ่าพันธุ์กิฟฟินไปตั้งเยอะแล้ว มันยังไม่เคารพผมอีกต่างหากโอ้โห ผมเคยทำสลบแล้วมันจับไม่ได้ไงมันต้องรอเลเวล 85 ก่อน ผมเลยช่างนะเดี๋ยวผมจะจับกีก้าอีกเนี่ย แต่ตอนนี้จะทำคลิปสอนจับกีก้านะท่านผู้ชม โอเคนะสาวดูร้ายเอ้ยกำลังดีกำลังดี จะเปิดก่อนเปิดก่อน ต้องเปิดก่อน2-3 นัดนะโอเคเดี๋ยวให้ลูกเราได้เปรียบนิดนึงอย่าให้เขาเสียเปรียบนะ อย่าให้ลูกเขาเสียเปรียบโอเค เฮ้ย ใกล้ถึงลงอะไรตรงนี้ จัดก่อนนะ โอ้ยเลเวลเยอะเลเวลเยอะโอ้โหเลเวลเยอะมากโอ้จะไหวไหมเนี่ยจะไหวนะมีแล้วหมวกอยู่ โอเค เราป้องกัน200เรียบร้อย โอ้ยยกอัพเลย เฮ้ยผมพยายามจะกระจายในการอัพนะท่านผู้ชม กระจายนิดนึง โอเคเดี๋ยวต่อไปจะมีได้นะ ลาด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  ลาดแล้วลาดแล้วอู้ โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ตอนนี้ตัวเริ่มหนักเนื้อเริ่มเยอะ มา อะไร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  อะไรไม่มีทีมก็แค่นั้นแหละไอ้กากเอ้ย โอเค เดี๋ยวขอไม่เก็บไข่แล้วกันมา สนใจสนใจ มาดิโอ้โหจับไม่ติดเลย เรียบร้อยอุ้ย อัพอีกแล้ว อัพหนึ่งขั้นครับ โอเค มา โอเค อยากเจออัลฟา น่าจะอัพได้สักสามขั้นเลยนะ โอเค เจออันโลก็ อู้ อันโลสองตัว ขอปิดเลยก็แล้ว โอเค อุ้ย อุ้ย ตัวนี้แหละ อ๋อ ตัวรอง จัดการให้หมด จัดการให้หมด ตัวครับ โอเค ถ้าพาไปดูในเกาะคาโน่นี่น่าจะมันมากเลยนะเนี่ย แองคิโลเวลกี่วะ สรุปตรงแถวๆนี้มันจะไม่ค่อยมีเยอะนะ เอ้ย จะเวลน้อยๆนะ ไอ้พวกแองคิโลอะไรพวกเนี้ย ผมไม่เจออัลฟาเลยว่ะ ตอนคลิปนั้นยังเจออัลฟาอยู่เลย มาดิ ไอ้กลุ่มหมา กลุ่มหมา ใครห้าว ห้าว ฟินห้าว โอ้ย ลืมใส่กระสุน ห้าวนักเหรอ ห้าวนักเหรอ หมาเก็บว่ะ โหดจัดจ้าด เนื้อเริ่มเยอะอีกแล้ว อุ้ย ของเยอะมาก ของเยอะมาก โอเค เอาให้ลูกได้กินเนื้อน่องมั่ง โอ้โห อร่อยไหมล่ะ โอเค มาพอคลิป 20 นาทีว่าก็จะจบแล้วกัน นี่มาเล่นหมาเทพ โอ้โห จริงๆ อ่ะตัวนั้น เอา โคตรมันอ่ะ <coughs> เดี๋ยวเปลี่ยน โอเค ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่ง ทำไมไม่เจออัลฟาเลยอ่ะ โอ้ย เจ็บ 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 ไกลเกินก็ไม่ได้ โอ้ย อยากเจอจิงโจ้อะ ตอนนั้นผมเคยเจอจิงโจ้เลเวล 16 แล้วผมจะจับ แต่พอดีไม่มีเห็ดไง แล้วตอนนั้นแบบ ความอดทน ไปแล้วมั้ง โอเค แดง โอเค ขอนอนก่อนแล้วกันครับจังหวะนี้ ก็เดี๋ยวโอเคก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ARK แบบนี้บ่อยๆก็กดไลค์กันเยอะๆผมจะได้มีกำลังใจมาทำนะโอ้น้องหมาดีมากนะตัวนี้ คือแบบไม่ต้องเหนื่อยมากยกเว้นการสะสม ember นะเออมันเหนื่อยที่สะสม ember บ๊ายบายแล้วกันครับ